สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีวีภูมิภาคไทย PBS ทีวีจออีสาน พบกันเป็นประจำทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งเช่นนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะภาษาลาวและภาษาไทยมีความละม้ายคล้ายคลึงกันมาก แตกต่างกันที่ภาษาเขียนและคำบางคำของไทยและลาวนะคะ ที่ออกเสียงคล้ายกัน หลายคำมีความหมายที่แตกต่างกัน ซึ่งอาจทำให้การสื่อสารนั้นคลาดเคลื่อน และเกิดความเข้าใจผิดได้ค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารทางราชการที่จะต้องมีทั้งความถูกต้อง และเข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายนะคะทำให้ผู้ประกอบการหลายคนค่ะ จะต้องศึกษาเรียนรู้ภาษาลาวให้มากกว่าการฟังออก เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับโอกาสทางด้านเศรษฐกิจและธุรกิจที่จะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ
เบื้องขวามือของครูนี่จะเป็นท่านหมอเนาะแล้วก็เป็นน้องนักศึกษาเนี่ยนักเรียนเนี่ยก็จะเป็นคนที่มาทำการรักษาเนาะอ้าวเริ่มต้นได้
ສະບາຍດີທ່ານໝໍ
เจ้าสบายดี เจ้าซื้อหยังอะ
ຂ້ອຍຊື່ຄຳແກ້ວ
ตัวอย่างบทสนทนาที่โฮงหมอหรือโรงพยาบาล
แล้วนั่น เจ้าเป็นหยัง
ดัดแปลงมาจากสถานการณ์จริงในการสนทนา
แก้เสื้อออกเบิง
ระหว่างผู้ป่วยและแพทย์
คอยจะกวดเบิงหน้าอก
หนึ่งในบทเรียนของการอบรมเชิงปฏิบัติการ
และฟังปอดของเจ้า
การอ่านและการเขียนภาษาลาวของศูนย์ข้อมูลลาว
เวลากวดให้เจ้าหายใจแรงๆเด้อ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ของเจ้าร้อนหลาย ปอดของเจ้าบ่มีอย่างดอกยังปกติดี เจ้าอาจจะเป็นไข้หวัดเล็กน้อยเท่านั้นแหละ
แค่รู้จักมันไม่พอ มันต้องรู้จักอย่างลึกซึ้งแล้วก็อย่างเข้าใจด้วย แล้วก็เข้าใจแบบเราก็ไม่พอ มันต้องเข้าใจแบบที่คนลาวเขาเข้าใจด้วย เพราะฉะนั้นคือการเรียนรู้ภาษาลาวอ่ะ มันน่าจะสำคัญเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันนี้ แล้วก็ยิ่งเปิดอาเซียนด้วย อย่าลืมว่าเราลงทุนในประเทศลาวจำนวนมาก เอกสารต่างๆหลายอย่างเนี่ยยังไม่มีการแปลที่ถูกระบบเป็นต้น แล้วก็ยังไม่มีการสื่อสารที่มันมีการใช้คำคำไหนบ้างที่ต่างกันหรือตรงกันอะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่มากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าความสำคัญในภาษาลาวน่าจะสำคัญลำดับต้นๆด้วยซ้ำไปในฐานะที่เรามีความใกล้ชิดทางวัฒนธรรม แล้วก็มีความจำเป็นในการเรียนรู้เพื่อการประกอบธุรกิจ แล้วยังมีความสำคัญที่ว่าเราต้องเข้าใจเพื่อนบ้าน เราจะเข้าใจเพื่อนมากกว่าคนอื่น เพราะเราอยากรู้ว่าเพื่อนเราเป็นยังไง เราต้องใช้ภาษาแบบที่เขาเข้าใจนะคะ มันก็เลยเป็นความสำคัญอีก มันมีหลายแบบ ในความสำคัญของภาษาลาวสำหรับสังคมไทยนะคะ ต่อจ๋า ถอถุง ทุ่ง ทุ่งซ่า ปอ มอ หยอ
พยัญชนะอักษรลาวมีทั้งหมด 27 ตัว หลายตัวอักษรเขียนคล้ายพยัญชนะไทย และออกเสียงคล้ายกันกับภาษาอีสานค่ะ ทำให้ไม่มีปัญหาในการสนทนา เพราะต่างฟังกันรู้เรื่อง แต่แตกต่างกันในเรื่องของการอ่านและการเขียน และวัฒนธรรมบางอย่างที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน
ภาษาลาวกับภาษาไทยเนี่ยใกล้เคียงกันมาก นะครับ มีบางคำที่ทำให้เราระหว่างลาวกับไทยเนี่ยสื่อสารกันเข้าใจก็เป็นส่วนใหญ่ แต่บางมีน้อยมีบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจกัน มันทำให้ลาวกับไทยเกิดการกระทบกระทั่งกันบ่อยๆ อย่างคำว่าบ้านพี่เมืองน้องเป็นต้นนะครับ ก็เลยสนใจที่จะมาเรียนรู้
จริงๆแล้วเนี่ย เราตั้งทำธุรกิจด้านรปภที่มุกดาหาร ซึ่งมุกดาหารเนี่ยเขาก็มีคนลาวเราใกล้ชิดกับคนลาวข้ามเข้ามาทำงาน จริงๆแผนกลยุทธ์ของทางบริษัทเนี่ยเราก็หวังว่าเราอาจจะมีบริการด้านรปภให้กับ คนไทยหรือบริษัทคนลาวที่เข้ามาตั้งในช่วง AEC ด้วย เพราะฉะนั้นเราเห็นจากวิถีชีวิตที่อยู่เนี่ยเราก็เข้าใจคือมองเห็นแค่ภายนอกแต่จริงๆแล้วลึกๆเราไม่รู้หรอกว่าความคิดความอ่านหรือวัฒนธรรมเบื้องหลังของเขาเนี่ยเป็นยังไง เพราะว่าตัวเองเป็นคนกรุงเทพ ไป ประกอบอาชีพที่เป็นบริษัทส่วนตัวที่มุกดาหาร ถามว่าใกล้ชิดกับคนท้องถิ่นเราก็ต้องมาเรียนรู้คนไทยที่เราสื่อภาษาไทยได้แต่พอเป็นคนลาวปุ๊บเราไม่เคยเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเขา หลายๆเรื่องอาจจะมี ลักษณะที่คล้ายๆกับคนไทยหรือบางเรื่องอาจจะมีข้อขัดแย้งในอดีตซึ่งเราไม่รู้แต่ถ้าเราได้รู้ไว้ก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่เราควรระมัดระวังว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ
ซึ่งการเรียนรู้ตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยส่งเสริมเราเนี่ย มีความรู้ความเข้าใจในด้านของภาษามากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้โดยเฉพาะตัวเราเนี่ย เป็นนักจัดรายการเราก็อยาก มีความรู้ในเรื่องของภาษาเพื่อที่จะนำไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เรา ต้องการที่รับทราบเนี่ยให้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้น
เหงาใจ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสในลักษณะนี้ค่ะมันเป็นถือว่าเป็นกำไรให้ค่ะให้ความสนใจเยอะ ค่ะ
ถือว่าก็เป็นอีกภาษาหนึ่ง
อยากเรียนรู้ค่ะอยากมาแต่ว่าเราก็รับไม่ได้เนาะเพราะว่าครูคนเดียวแต่ตอนนี้พอกลับไปก็จะให้เด็ก3คนนี้ไปขยายผลให้น้องๆในชุมนุมให้เขาได้เรียนรู้อย่างน้อยก็อ่านได้เขียนได้พอเราไปเจอที่อื่นเราสามารถอ่านได้อธิบายได้ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจว่าอย่างน้อยๆนะนอกจากภาษาอังกฤษที่ถูกบังคับเรียน
ค่ะ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาใช่ไหมคะพอเปิดอาเซียนแล้วเรายังเรียนรู้ ภาษาที่อยู่ใกล้ชิดกัน
ภาษาลาวและภาษาไทยมีความใกล้เคียงกันมากค่ะ เพราะเป็นภาษาตระกูลไทยเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ภาษาเดียวกัน คนไทยส่วนใหญ่มักจะตีความหมายพยัญชนะที่มีรูปเขียนคล้ายภาษาไทย ว่ามีความหมายเหมือนที่ภาษาไทยใช้
ถ้าประเทศไทยจะเปิดสู่อาเซียนนะคะ เพราะว่าโดยความที่เราเปิดสู่อาเซียนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ทางความเป็นเพื่อนมากกว่าการเป็นคู่ค้าที่เหมือนกับอเมริกาหรืออย่างประเทศอื่น เพราะฉะนั้นคือถ้าภาษาลาวสำคัญไหมสำคัญ แต่ว่าถ้าคนไทยส่วนมากคือละเลยหรือเปล่า ก็อาจจะละเลยก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเข้าใจว่าเราสามารถสื่อสารกันได้ แต่อันที่จริงแล้วการสามารถสื่อสารกันได้เนี่ยมันไม่ใช่ข้อดีทุกอย่าง การสื่อสารกันได้บางทีมันรับสารเสร็จไปแล้วเนี่ยมันสื่อสารกันผิด เพราะมันใกล้กันมากพอเราละเลยสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ความผิดเหล่านี้มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วมันจะสะสม พอสะสมเสร็จแล้วไม่มีใครเคยศึกษาแล้วก็ไม่มีใครเคยอธิบายว่ามันต่างกันยังไงเพราะฉะนั้นก็คือว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่ด้วยถ้าโดยชื่อของภาษาแล้วมันเป็นภาษาที่มีต้นตระกูลมาจากตระกูลภาษาเดียวกันก็คือภาษาตระกูลไทยเดียวกันไทยที่เป็นทอไม้มาลายทอทหารนะคะส่วนคนไทยที่เข้าใจปัจจุบันว่าภาษาลาวกับภาษาอีสานภาษาเดียวกันไหมถ้าจะมองก็คือมองเป็นสองแบบได้แบบแรกก็คือเรามองว่าภาษาเป็นฐานะในภาษาประจำชาติใช่ไหมคะถ้าเป็นภาษาประจำชาติเนี่ยคือภาษาลาวกับภาษาอีสานในมุมมองของดิฉันคิดว่าเป็นคนละภาษาเพราะว่าสถานภาพทางภาษาไม่เหมือนกันภาษาลาวในประเทศลาวเป็นภาษาที่เป็นภาษาประจำชาตินะคะใช้ในการสื่อสารทางราชการและก็การเรียนการสอนส่วนภาษาอีสานในปัจจุบันเนี่ยเป็นภาษาที่อยู่ในภาษาถิ่นนะคะใช้ในการพูดการสื่อสารของคนในท้องถิ่นเท่านั้นถ้าในมุมของรัฐชาติแล้วภาษาสองภาษาในความคิดของดิฉันเนี่ยคิดว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะเราสามารถแยกได้ว่ามันเป็นคนละภาษานะคะแต่ถ้าพูดถึงว่าในทางเชิงวิชาการเป็นภาษาเดียวกันไหมถ้าเชิงวิชาการแล้วเป็นภาษาเดียวกัน
ความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาว โดยเฉพาะคนในแถบลุ่มน้ำโขง มีความเชื่อมโยงกันมามากกว่า 3,000 ปี มีหลักฐานที่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นชาติพันธุ์เดียวกัน ผ่านสื่อวรรณกรรมพื้นบ้านอย่างสินไซ และประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามทางล้านนาล้านช้าง เมื่อเกิดเหตุขัดแย้งแย่งชิงลุ่มน้ำโขง ส่งผลให้มีมหากาพย์เรื่อง ท้าวหุ่งท้าวเจือง อันเป็นภาคต้นของพระลอ และประเพณีที่คล้ายคลึงกัน มีเพียงน้ำโขงที่แบ่งเขตแดน เป็นอีกหนึ่งภาษาในกลุ่มประเทศอาเซียน ที่เราควรเรียนรู้ให้ลึกซึ้งถึงแก่นแท้ เพื่อการปฏิบัติต่อกันอย่างถูกต้อง
การยึดมั่นในแนวทางพึ่งพาตนเองก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจะนำพาให้ได้พบเจอกับความสุขที่ยั่งยืนนะคะ เหมือนกับพ่อเล็กกุดวงแก้วที่มีแนวทางในการใช้ชีวิตแบบพอเพียงด้วยการสร้างปัจจัย 4 และยังได้ถ่ายทอดให้กับลูกๆด้วยการปฏิบัติให้เห็นเป็นตัวอย่าง สร้างโรงเรียนของพ่อโดยใช้ผืนนาและสิ่งแวดล้อมให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้เพราะเชื่อว่าอิสรภาพที่แท้จริงคือการมีงานของตัวเองค่ะ
บ้านเฮาอีหลีแล้วนี่หั่น เขาอยู่อย่างสบายๆก็คือหยัง หลักๆก็คือมีข้าวเต็มเล้าเนาะ มีปลาแดกเต็มไห แล้วมีไก่เต็มคอก มี ผักหญ้าคาขิงเต็ม หัวเต็มสวนเขาอยู่ได้ตลอดชาติเขาไม่จำเป็นต้องจนอ่ะอันนั้นคือความสุขของบ้านเฮาอีหลีและความ มั่งคั่งของบ้านเฮา
ทุกๆเช้าของพ่อเล็กก็คืออยู่ในสวน ตอนนี้กำลังเพาะกล้าไม้ไว้หลายแนว ส่วนเรื่องซื้อขายบ่แม่นหม่องสำคัญ ที่หวังก็คืออยากสิปลูกต้นไม้ให้หลายที่สุดครับ พ่อเล็กบอกว่ามีป่าก็มีแนวกิน คนได้เพิงผ้ามีอาหาร หาประโยชน์จากป่าบ่อึดบ่อยาก เฮ็ดงานมาจนอายุ70ปีแล้วเล่าว่าก็ยังต้องเฮ็ดไปอีกเรื่อยๆบ่มีจบสิ้น แต่งานทุกอย่างต้องเป็นของเจ้าของ สิบ่ได้ไปหารับจ้างเอาค่าแรงจากไผทั้งนั้นครับ
ทุนอยู่ในป่า ป่าภูพานมันยิ่งใหญ่มาก พ่อเคยว่าป่าภูพานมันคือขุมทรัพย์ ป่าภูพานคือธนาคารชีวิต นะ มีพืชหลากหลายร้อยพันหลายร้อยหลายพันชนิดแล้วยังมีสัตว์หลายร้อยหลายพันชนิด แล้วยังมี ในชุมชนเรายังมีผู้ทรงภูมิปัญญาด้านต่างๆเช่น เลี้ยงไก่เก่งเลี้ยงหมูเลี้ยง ควายเลี้ยงงัวเก่ง โดยบ่จำเป็นต้องใช้ยาวัคซีนมาฉีดก็ได้นั่นคือภูมิปัญญา พ่อก็เลยเชื่อมั่นว่าตรงนี้แหละ ที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเฮา ว่าขออนุญาตบาดคำเนาะ กินหมักพริกกินหมักเขือกินหมักเขือเครือกินหมักเขือคืน กินหมักเหมากินหมักข้อกินหมักแง้ว คืนลงท้องแล้วไปขี่ไปใส่มันก็งอกมันสุดยอดคือความสบายอ่ะ แล้วเป็นยังจังคืออยากไปอยากยากแบบเขาล่ะ ก็เลยต้อง เป็นได้บอกว่าเฮาอยากอันหยังเอาอันนั้นมาปลูกไว้ มันง่าย แล้วเราบ่จำเป็นต้องไปเฮ็ด เรื่องยากแบบเขาอ่ะ เฮานี่มันสุดยอดแล้วเมืองไทยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในโลก
พ่อเล็กสิสอนลูกทุกคนให้เรียนรู้ชีวิตจริงครับ ทุกคนบ่ได้อาศัยคำสอนของครูในโรงเรียน แต่เป็นการบอกเล่าและพาเฮ็ดของพ่อเล็กเอง ให้ทุกคนได้รู้จักแนวทางการเอาตัวรอด หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในวิถีที่เจ้าของถนัดครับ หม่องสำคัญบอกกับลูกอยู่เสมอว่าบ่ให้ไปเฮ็ดงานอยู่ทางอื่น ต้องอดทนกับการต่อต้านและคิดเห็นบ่ตรงกันอยู่โดนเติบ สุดท้ายแล้วคำสอนของพ่อเล็กก็เห็นผลได้ดีจากลูกชายหลาอีกผู้หนึ่ง ที่มื้อนี้เพิ่นได้ใช้ชีวิตอย่างที่ผู้เป็นพ่อพาเฮ็ดครับ
ส่วนใหญ่แล้วนี่พ่อ บ่เชิงว่าเป็นสอนโดยตรง แต่การที่ผม บ่ได้ไปไสพร้อมแล้วผมก็คือฟัง ผมใช้เหตุและผล ว่าพ่อเว้ามากับสังคมที่เป็นไปในตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มันสะท้อนเห็นมันว่ามัน สิ่งที่พ่อใช้ได้ สิ่งที่พ่อเว้านี่ใช้ได้ในชีวิตจริงนะอาหารเฮาก็คือ อยากกินปลาเลี้ยงปลาอยากกินไก่เลี้ยงไก่ อยากกินกบไปใส่กบอยู่ทุ่งนา คืออยากกินหน่อไม้ก็คือปลูกไว้แล้ว ในสิ่งที่เราอยากกินนี่คืออาหารทุกอย่างเราบ่ได้เข้าตลาดนะ บ่มีตลาดตั้งอยู่ใกล้ครับบ่ตายนะ
โรงเรียนเพื่อชีวิต ปากกาเฮาก็คือด้ามจอบด้ามเสียม น้ำมึกเฮาก็คือน้ำฝนน้ำบ่อ มันเป็น โรงเรียนของลูกทุกคน แล้ว ตัวพยัญชนะตัวอักษรนี่มันก็คือพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เฮาอยากสิกินสิใส่อันใดเฮาก็มาเขียนใส่กระดานดินเฮาให้เต็ม แต่ว่าแม่นแค่เขียนมือเดียวย่ามเดียว ปีเดียว เราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วก็ หลายปีไปมันก็มีหลายอย่างขึ้นหลายอย่างขึ้น แล้วมันก็จะทำให้กระดานดินเจ้าเต็มไปด้วยตัวพยัญชนะคือพืชพันธุ์ธัญญาหาร แล้วมันก็จะทำให้พวกเจ้ามีกิน อันใดมันบางส่วนมันเหลือกินมันอาจจะได้แบ่งปันให้ญาติพี่น้องก็ได้ หรืออีกส่วนหนึ่งมันเหลือหลายกว่าหันขายเป็นเงินก็ได้ แต่มันก็บ่ได้บอกว่าเงินสำคัญที่สุดในชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญหลายที่สุดในชีวิตมันคืออย่าง คืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเป็นปัจจัยสี่อย่าง อันนี้สำคัญ ที่สุดในชีวิต ก็เลยสอนให้ลูกทำแบบนี้ แต่มันก็สอนบ่ได้ที่เดียว แต่ว่าพ่อพยายามทำให้ดูอยู่ให้เห็น ทำไปเรื่อยๆ แล้วมันก็เห็นผลขึ้น มันก็ทำให้เขาได้ เห็นคุณค่า
พ่อเล็กเล่าบ่เคยคิดว่าเจ้าของเป็นนักปราชญ์ครับ คิดแค่ว่าเจ้าของคือนักลงมือปฏิบัติเฮ็ดอีหลีและเรียนรู้ด้วยตัวเองมาตลอด เรื่องของสังคมสมัยใหม่ที่พัฒนาไปตามอยู่บ่เซา พ่อเล็กก็บ่ได้ปฏิเสธครับ รับรู้และเลือกที่จะอยู่ในแนวทางที่ชัดเจน เพราะได้ไปเบิ่งงานต่างประเทศอยู่บ่ขาด แต่สิพัฒนาไปไกลปานใด มองสำคัญต้องบ่ลืมพื้นเพเก่าของเจ้าของเด็ดขาดครับ
ยุคนี้เป็นยุค นกบ่เห็นฟ้าปลาบ่เห็นน้ำ ลูกหลานเฮาเกิดอยู่บ้านเฮาแต่บ่ฮู้ว่าบ้านเฮา มีเรื่องของดีๆอยู่ตั้งหลายอย่าง แต่เฮาบ่ได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องบ้านตัวเองเลยก็เลยหลงรากเหง้าของตัวเอง ไปคิดว่าสิ่งอื่นดีกว่า มันก็เลยทำให้เฮานี่บ่เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เฮามีอยู่
พ่อเล็กบอกว่าการเฮ็ดงานในแต่ละมื้อนอกจากสิเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขแล้ว ก็ต้องแบ่งปันให้ไทพี่น้องนำครับ ซอยเหลืออันใดใดพอเล่าก็สิอาสาอย่างเต็มความสามารถ เป้าหมายสูงสุดบ่แม่นเงินที่สิหาให้ แต่เป็นวิธีการดำรงชีวิตที่ทำมาหากินเองได้ พอเล่ายึดหลักคติธรรมคือความอดทนและภาคเพียรครับ เพราะเชื่อว่านั่นคือสิ่งที่นำความสุขมาให้แบบบ่ต้องเบียดเบียนหรือเดือดร้อนผู้ใดครับ
คุณผู้ชมคะการใช้แรงงานควายในภาคเกษตรกรรม ปัจจุบันนี้ถูกลดความสำคัญลงไปมาก เพราะส่วนใหญ่หันไปพึ่งพาเทคโนโลยีที่สะดวกและรวดเร็วกว่านะคะ จึงทำให้ศูนย์การถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตรกรรมเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้จัดโครงการอนุรักษ์ควายไทยขึ้น เพื่อเป็นแหล่งสืบทอดวิถีการทำนาแบบดั้งเดิมไว้ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้และศึกษาไปติดตามชมในช่วงอ่อนสอนอีสานค่ะ
ที่นาขนาดจำนวน 15 ไร่ของพ่อแดง ชาวบ้านโพมี ในตำบลนาสีนวล อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม กำลังโตวันโตคืนค่ะ หลังจากที่ได้มีการไถและปักดำจากแรงงานของตัวเองและควายที่เลี้ยงไว้ เกษตรกรเพียงคนเดียวในตำบลที่ยังคงวิธีการไถนาแบบดั้งเดิม คือใช้แรงงานจากควาย ซึ่งวิถีชีวิตที่ทำอยู่ เป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กค่ะ
ก็สืบมาอยู่ตลอดนี่ละทั้งขาดทั้งไทยมันเพิ่นมีรถมีหยังก็สร้างโอ้ย เพิ่นมีก็เพิ่นมีไปสักก่อนเพราะว่า ควายเฮามันมีอยู่แล้วคันนี้ไปติดต่อหน้าติดต่อหลังเพิ่นก็สิลำบากลำคาญแต่ว่าคันเจ้าก็อยากมาอยู่แล้วครับพวกรถก็ได้มันก็ห่วย สิล้อหน้าล้อหลังว่าเสียเวลาจังน้อยแม่นบ่ล่ะผมก็เลยว่า เอาควายละยาย ไถไว้ ไถไปไถมาตัวรถที่มามันก็เลี้ยวแล้วครับ บอกหยุดมันก็หยุดเนาะบอกยางมันก็ยาง ว้ายกันรถนี่มันก็บ่ฟังกันเนาะย่านเบิดน้ำมกน้ำมันนี่ยังคิดไปกันเถอะมันสิแม่นอยู่เนาะนี่ล่ะผมไม่ว่าเอา กล้วยเป็นอนุรักษ์ไว้ มันก็ลำบากแน่เนาะคันว่าลำบากมันก็บ่ได้กินดีล่ะแนวใดก็ได้มันต้องมีความลำบากแน่ แล้วก็มีความอดทนแน่ แล้วก็มันคนเฮาเนี่ยมันก็แข่งกันได้ก็มีตั้งแต่แดดกับฝนเท่านั้นครับ วาสนาของคนมันแข่งกันมันผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้กินคันผู้บ่เฮ็ดคือว่าได้กินตอน มันก็มีแค่นั้น
ศูนย์เทคโนโลยีเกษตรกรรมหรือฟาร์มของมมส. ฝึกการใช้งานจากควายที่มีอายุตั้งแต่ 3 ปีขึ้นไป เพราะถือว่าเป็นช่วงอายุที่พร้อม และมีกำลังมากพอสำหรับการฝึก เริ่มตั้งแต่การเริ่มเข้าแอก การพาควายเดิน พร้อมกับออกคำสั่ง ในตอนแรกนั้นจะมีผู้ฝึกสอน 2 คนที่จะช่วยกันจับ เมื่อควายไถนาเป็นแล้วก็จะสามารถใช้งานคนเดียวได้ค่ะ
ขั้นตอนก่อนการฝึกนะครับ การลงฝึกควายเทื่อแรก ก็เป็นการ แต่ง ผ้าหวานนะครับ ผ้าหวานตามประเพณีบ้านเฮานะครับ ประเพณีโบราณก่อนที่จะฝึกควายเพราะว่าเป็นการบอกเจ้าที่เจ้าทางไหว้พระแม่ธรณีว่า ขอให้ฝึกควายให้เป็นเร็วให้เป็นไถเร็วนะครับ คำสั่งนะครับหนึ่งก็จะเป็นคล้องคล้องก็คือร่องที่เฮาไถนะครับร่องที่เฮาไถไปน้ำหน้าน้ำดินนี่แหละครับ จะเป็นร่องไปนะครับ เป็นคล้องเอิ้นว่าคล้องคล้องแล้วพ่อ พอฮอดหม่องหัวมุมนะครับหัวมุมจะเลี้ยวเขาก็ยกบอกยกยกอีหลายกแล้วก็เลี้ยว เลี้ยวนะครับ เลี้ยวแล้วก็คล้องคือเก่าเว้าอยู่ลักษณะนี้แหละครับจะเว้าคำเก่าๆเพื่อที่ให้มันคุ้นนะครับผมเพื่อที่ให้มันเป็นนะครับ สำหรับความผูกพันนะครับหนึ่งเฮาฮู้นิสัยมันนะครับการฝึกควายนี่เฮาจะฮู้ว่าควายตัวนี้นิสัยเป็นจังซี่เฮาควรจะ บังคับในลักษณะใดนะครับเพื่อที่จะว่าเขาให้ไปตามคำสั่งของเฮาได้นะครับสำหรับควายกับฮู้เฮาคือกันนะครับพอได้ยินเสียงเฮามัน จะรับรู้ถึงว่า พอคนคนนี้มามันจะจำ หมายถึงระดับเสียงได้นะครับการออกคำสั่งลักษณะนี้ครับเดี๋ยวมันก็จะเฮ็ดตามเฮานะครับผม
ช่วงที่ไถก็ ต้องแดดอ่อนๆครับเพราะว่าคันมันร้อนหลายก็มันก็บ่ไปครับ ก็ต้องให้แดด หรือว่าไถต้องสิไถช่วงเช้าจาก6 โมงครับจากไถ2 ชั่วโมงนะครับ2 ชั่วโมงก็พัก ถือว่าดีดีก็ลด ค่าใช้จ่ายอีก หลายครับถ้าเราใช้ รถมันก็สิ น้ำมันใช้ที่เป็นน้ำมันนะครับอันนี้ก็บ่ได้เปลืองน้ำมันครับ ก็แค่เปลืองแต่แรงซื่อครับผม ก็ภูมิใจที่ได้มาซอย แล้วก็ ของฟาร์มเนี่ยนะครับได้มาทำงานมารวมแล้วก็ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงแล้วก็ ได้ซอยหัวหน้าทุกๆท่านที่อยู่ในฟาร์ม ก็ถือว่าดีใจครับผม
การถ่ายทอดความรู้ในการลงมือปฏิบัติจริงนั้น ที่นี่ได้ทำงานร่วมกันเป็นทีม แบ่งหน้าที่ดูแลสัตว์แต่ละประเภท ซึ่งทุกคนที่เข้ามาต้องได้เรียนรู้ถึงนิสัยใจคอของสัตว์แต่ละตัวก่อน แล้วจึงค่อยๆสร้างความคุ้นเคย และฝึกกันต่อไปค่ะ ในมุมมองของนักศึกษาเองก็ได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ เพราะคิดว่านี่คือสิ่งที่คนรุ่นใหม่ควรจะหันมาใส่ใจและให้ความสำคัญ
รู้สึกดีใจแบบไปบอกให้คนอื่นฟังเขาก็ว่าเออดีแบบคนอื่นเขาก็อยากเลี้ยงนำแต่บ้านหนูก็ยังอยากเลี้ยงว่าแบบไปบอกให้แม่ฟังว่าเออแม่อยู่ฟาร์มมีอนุรักษ์ควายไทยเขาก็ว่าเออน่ารักดีแม่บ่เคยเห็นอะไรประมาณนี้คันเฮาบ่อนุรักษ์ไว้มันอาจจะสูญหายไปได้ แล้ว มันมีการแบบบางคนเขาเอา ควายเฮานี่เนาะไปขายอยู่อั่นตลาดนัดโคกระบือยามมันเห็นแล้วมันรู้สึกหดหู่ใจจั่งซี้นะแบบบ่อยากให้เขาเฮ็ดแบบนั้นแบบมองหน้ามันแล้วมันก็น่ารักมันบ่ได้มีพิษมีภัยกับหยัง
ถ้าเราพูดถึงรถแทรกเตอร์เราก็จะต้องมีปัจจัยอื่นอย่างเช่นพวกน้ำมัน ซึ่งถ้าเราใช้น้ำมันเป็นพวกปัจจัยพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ใช้แล้วหมดไป แต่ถ้ากับควาย มันใช้แล้วมันไม่หมดอะครับ ในเมื่อมันยังสามารถทำประโยชน์ให้เราได้อยู่ เราก็ควรอนุรักษ์ไว้ ควายหลังจากไถนาแล้ว มันยังมีมูลค่าเพิ่ม จากการที่ เมื่อถึงเวลาณจุดๆหนึ่งที่มันทำงานไม่ได้แล้ว มันยังสามารถให้เนื้อเป็นเงินเป็นก้อนให้กับชาวนาได้อีกอย่างเงี้ยครับ
หน่วยงานของเฮานี่ก็เลยเล็งเห็นความสำคัญนะครับก็เลยได้เฮ็ดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อ เป็น ศูนย์เรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมการเลี้ยงและการใช้งานจากควายไทยนะครับ ปัจจุบันก็มีแปลงสาธิตอยู่3แปลงนะครับที่ได้ ทำนาแบบเก่านะครับซึ่ง ก็สิได้ มีรื้อฟื้นประเพณีแบบเก่าๆนะครับให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับต่อคนรุ่นหลังสืบไปครับ
การอนุรักษ์ควายไทยภายในศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ คือโครงการ 1 หลักสูตร 1 ศิลปวัฒนธรรม ที่เป็นการสนับสนุนการเรียนการสอน และการผลิตสัตว์ของนักศึกษา คณะเทคโนโลยีสาขาสัตวศาสตร์ และคณะสัตวแพทย์ค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้และให้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อความสมบูรณ์ของการเรียนตามหลักสูตร และที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งบริการให้กับชุมชนที่สนใจจะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของสัตว์อีกด้วยค่ะ
และทั้งหมดคือรายการทีวีจออีสานในสัปดาห์นี้ค่ะ หากคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจก็แนะนำเข้ามาในรายการของเราได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภพร้อมทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ